ได้แล้ว นะครับ Gilgamesh นี่ จริงๆเขาบอกว่าให้แบบเหมือนแบบ marker ใส่ปากนิดนึง มันจะได้แบบไอ้นี่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dnplay Day-off นะครับ ก็กลับมา ต่อกันเลยกับ Fate Grand Order petitrits Archer Gilgamesh นะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นตัวละครจาก Fate Grand Order นะครับ ที่ทำมาเป็น ตัวคล้ายๆ Pramo นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น line up ที่ 7 ของซีรีส์นี้นะครับผม ตัวละครก็คือ Gilgamesh นะครับ เป็น class Archer เคยปรากฏตัวมาตั้งแต่สมัย Zero นะครับ แล้วก็ Fate Stay Night นะครับ แล้วก็ไปปรากฏตัวใน Fate Grand Order Babylon ด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นแต่ใน Babylon เนี่ยจะเป็น class caster แทนนะครับ อ่ะ ให้ดูคร่าวๆว่ากล่องมันก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค นี่คือหน้ากล่องนะครับ ด้านข้างกล่องก็จะมีตัวละคร Gilgamesh นะครับ สีไม่น่ายากเท่าไหร่นะคิดว่าเพราะมันเป็นสีทองอย่างเดียวทั้งหมด แต่ detail สติกเกอร์อาจจะแบบวุ่นวายนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็น detail แบบเล็กๆอย่างเงี้ย อันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะแบบว่า detail ละเอียดขนาดไหนนะ โอเคครับ ก็ เปิดกล่องดูกันเลยละกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ มีซองให้1ซองนะครับผม แล้วก็มี instruction นะครับ ประมาณนี้ ซองก็จะเห็นว่ามีสติกเกอร์ที่เป็นแบบใสๆนิดนึง คิดว่า detail น่าจะเยอะอยู่ในระดับหนึ่งเห็นปะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไป จัดการ ต่อกันเลยละกันครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ส่วนประกอบทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ต่อให้เป็นนี่ครับ Gilgamesh นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นแบบนี้นะ เริ่มที่ ตัวก่อนละกัน เดี๋ยวบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วตัวของ Gilgamesh เนี่ยน่าจะแบบ เป็นอะไรที่ต่อง่ายที่สุดในบรรดา ไอตัวที่ซื้อมาแล้วแหละ เพราะว่า มัน เพราะว่าไอตัวจอยมันเป็นจอยขนาดใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรมาก ครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวขอต่อที่สะโพกก่อนที่จะไปติดตัวก่อนนะ แล้วก็ตัวสะโพกเนี่ยมันก็จะมี ผ้าคลุม โอเค เนี่ยได้ตัวกางเกงและผ้าคลุมมาแล้ว ก็จะไปใส่ นี่ ตัวนะครับผม ใส่แขนทั้งสองข้าง นี่นะครับ แขนทั้งสองข้าง จริงๆเกาะมันแบบขยับขึ้นลงได้นิดหน่อยนะ แล้วก็ ใส่ หัว ได้แล้ว นะครับ Gilgamesh นี่ จริงๆเขาบอกว่าให้แบบเหมือนแบบ marker ใส่ปากนิดนึง มันจะได้แบบไอ้นี้ได้ ต่อมาจะทำการติดตั้งอาวุธของ Gilgamesh นะครับผม โอเค ติดตั้งอาวุธของกิลกาเมสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างที่บอกว่ามันง่ายมากเลยครับกิลกาเมสสติกเกอร์ของกิลกาเมสก็คือพวกสีน้ำเงินทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์สีทองตรงนี้ สติกเกอร์สีทองที่เอาไปไม่เห็น ทำไม สติกเกอร์ของกิลกาเมสนะครับ ก็จะมีสี ทองตรงต่างหูนะครับ แล้วก็มีตรงสีน้ำเงินทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีอาวุธเนี่ยที่เป็นลายๆเนี่ยคือเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดเลย แล้วเราก็มาทำการ ยืนบนฐาน เอ๊ะ มันยืนบนฐานยากนิดนึงอ่ะ ต้องหาจุด ขอดูก่อนว่าฐานเขาไปติดกับขาไหน อ๋อ ขานี้ ลอง โอเคได้แล้วครับ ทีนี้กิลกาเมสก็ยืนบนฐานได้แล้ว นี่ก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งนะครับในซีรีส์ Fate Grand Order petitrits นะครับ ที่เป็น พลาสติกโมเดล kit โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรให้ต่อแล้ว ก็ต่อไปก็เหลือ เซเบอร์อีก2ตัวนะครับ ที่เป็นมูซาชิกับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ การมารีวิวต่อโมเดล ของ Fate Grand Order petitrits นะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย